สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนป้าอ้อยสวัสดีเนาะจ้าเนาะ ลุกขึ้นมาเตรียมอาหารให้เชฟอ้วนนะจ๊ะ เชฟอ้วนไปทำโอ อันนี้แกงไข่มดแดงป้าอ้อยอุ่นแกงไข่มดแดงนะจ๊ะ แกงเมื่อคืนนี่ แต่บ่ได้อัดคลิปเนาะ <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาอุ่นให้เชฟอ้วนเอาไปกินนี่จ้ะ ไข่มดแดง แกงใส่ผักหวานแล้วก็ ผักหวานแล้วก็เห็ดขอนขาวนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยอุ่นอันนี้เสร็จแล้วป้าอ้อยก็จะนึ่งปลานะจ๊ะเนาะ ให้เชฟอ้วนไปกินที่ทำงานเนาะจ๊ะ ป้าอ้อยสวัสดีทุกคนเด้อจ้า เมื่อวานนี้นอนแซ่บๆฝนตกเนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มๆ ตกทางใดบ่รู้บุ นี่นะจ๊ะนะ ร้อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาปลามานึ่งต่อเนาะจ๊ะเนาะ นี่เนาะจ๊ะเนาะปลาที่จะนึ่งให้เชฟอ้วนไปกินปลากด ปลากดใหญ่ นี่นะจ๊ะเนาะแซ่บๆ ปลากดใหญ่ นะจ๊ะ นึ่งปลาอร่อยอร่อย ปลาตัวบักใหญ่เลย ไอ้ปลาสี่ตัวนี้โล1 ขีดเนาะจ๊ะเนาะ โล1 ขีด มันโลละ275 บาท โล1 ขีด เมื่อวานนี้ โลละ270หรือเท่าไหร่นี่แหละ ป้าอ้อยก็จำบ่ได้ ปลาสี่ตัว แซ่บๆ อยากให้เชฟอ้วนเอาไปกินที่ทำงานป้าอ้อยบ่ได้ไปเด้อจ้ะป้าอ้อยบ่มีโอนำเพิ่น นึ่งใส่ผักอันนี้นะจ๊ะ ผักกวางตุ้ง นี่นะจ๊ะปลาเฮาก็ได้แบบ เริ่มจะสุกแล้วนะจ๊ะเนาะ ปลาแช่ตู้เย็นเนาะจ๊ะ เวลามันร้อนมันออกไอ้สะเก็ดไอ้ เม็ดน้ำเหรอ ออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ที่แรกป้าอ้อยว่าป้าอ้อยจะบ่เอาไว้ถ้ากิน ให้เชฟอ้วนไปเบิด เห็นแล้วน่ากินมาก เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาไว้ตัวหนึ่งนะจ๊ะ เอาตัวเล็กๆไว้ ตัวมันก็เท่าๆกันหมดเลย นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหนึ่งป้าอ้อยก็จะเอาผักใส่เนาะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาผักใส่แล้วเนาะจ้ะ เราก็ได้นึ่งดุน ป้าอ้อยกลับด้านปลา มันโตใหญ่แฮงเนาะ ป้าอ้อยย้านมันบ่สุก โตใหญ่คักอีหลีเด้ปลาเพิ่น ทั้งใหญ่ทั้งมัน เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาผักใส่แล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะ ผักเต็มไอ้นี่เลย เพราะว่าหม้อซึ้งมันน้อยเนาะจ้ะเนาะ ได้กองผักขึ้นโนนๆแบบนั้น เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาฝาปิดเนาะจ้ะ ผักเราก็ได้สุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาออกใส่กล่องให้เชฟอ้วนเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้ว นี่หน้าตา ปิดแก๊สก่อน แล้วเราก็มาเอาใส่กล่องกันนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยเอาใส่กล่องให้เชฟอ้วนก่อน ผักเละหมดเลย เดี๋ยวป้าอ้อยขอตัวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่เนาะจ๊ะเนาะ ป้าอ้อยก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เชฟอ้วนไป 3 ตัวใหญ่ๆเนาะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นของป้าอ้อยเนาะจ๊ะเนาะ ทีแรกว่าจะบ่เอาไว้กิน เห็นมันน่ากินมาก ก็เลยเอาไว้ตัวหนึ่งเนาะจ๊ะ ลงไปสามตัวก็พอแล้ว เพราะกับข้าวหลายอย่างมาก เดี๋ยวก็จะเจียวไข่ด้วยเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าอ้อยด้วยเด้อ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ป้าอ้อยทำคลิปเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็จะค่อยๆทยอยลงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ อาจจะบ่เยอะ คลิปอาจจะโดนๆได้ลงทีเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าถิ่มอย่าปาป้าอ้อยเด้อ มาเด้อจ้า มากินนึ่งปลากดใหญ่ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ